ปฏิบัติเพื่อสมาธิจิต ว่าให้ทำจิตเหมือนกับอยู่ในห้องเงียบ ของท่านดีมากลูกรัก ทรงเปรียบเทียบว่าห้องเล็กๆอย่างฝรั่งเขารับแขก แขกประมาณ50คนมึงก็พูดอย่างนี้กูก็พูดอย่างนั้นมึงวางโน่นกูโยนนี่มึงกินเหล้ากูกินขนม ล่อกันเอะอะโวยวาย ถ้าจะบังเอิญจะมีใครเข้ามาสมมติว่ามีแจกันพระองค์ทรงชี้ไปที่แจกัน สมมติว่ามีแจกันอยู่ใครจะมาหยิบอะไรไปมันก็ไม่รู้ เพราะอะไรเพราะความวุ่นวายในห้องมันมีมาก แต่ถ้าว่าถ้าห้องนั้นสงัดอยู่เงียบๆ ไว้ก็อยู่คนเดียวทุกคนไม่วุ่นวาย ใช้สายตามองไปรอบๆห้อง สังเกตใครจะเข้าใครจะออก อย่างนี้ถ้าบังเอิญศัตรู คู่แค้น หรือว่าขโมยจะเข้ามาหยิบของอะไรก็ทราบได้ทันที <coughs> ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระองค์ทรงตรัส ว่าก็เหมือนกับจิตของเราถ้าเราไม่รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ คำว่าสมาธินี่ลูกรักก็แปลว่าการตั้งใจ เอาใจไปตั้งไว้ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่สนใจอะไรอย่างอื่นภายนอกเลย <coughs> เหมือนกับที่ลูกกำลังฟังเสียงของพ่อนี่ ถ้าพ่อจะเดานะ ลูกของพ่อทุกคนตั้งใจฟัง บางคนถึงเอาเครื่องบันทึกเสียงมาวางไว้เกรงว่าเสียงพ่อจะหายไปนี่ก็เป็นความดีของลูก ความดีอันนี้เป็นเครื่องประทับใจพ่อพ่อไม่เหนื่อยเพราะลูก จะมีความยากจะมีความลำบากยังไงก็ตามเพื่อความสุขของลูกทุกคน ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินพิสัยพ่อพร้อมจะทำทุกอย่าง แม้ร่างกายจะยกไม่ขึ้นก็จะพร้อมที่จะต่อสู้กับอันตรายของอันตรายทางร่างกาย อะไรถ้าไม่เกินวิสัยสิ่งนั้นพ่อจะทำเพื่อลูก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวทีสงเคราะห์ช่วยพ่อด้วยเหตุนานาประการ ถ้าได้จะพรรณนากันก็หลายชั่วโมงมันก็ไม่จบความดีของลูก <coughs> เวลานี้ลูกตั้งใจฟังเสียงพ่อ มีความรู้สึกว่ามีบางครั้ง ใจมันจะลอยไปภายนอกสักนิดหนึ่ง แต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ใจมารวมอยู่ที่เสียงของพ่อ ลูกบางคน อาจจะแปลกใจไหม แต่ความจริงลูกทุกคนไม่แปลกใจนอกจากคนอื่น ที่พ่อรู้ก็เพราะว่าเห็นกระแสจิต จิตของลูกพอเห็น ใครจะขาวจะเขียวจะแดงจะด่างจะดำยังไงพอเห็นพอทราบ เป็นธรรมดาเรามันยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเราเอาดีทุกอย่างไม่ได้ นั่นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสมาธิจิตเมื่อเราทำสมาธิ จิตจับอารมณ์โดยเฉพาะ มันก็จะรู้อาการเคลื่อนมาของข้าศึก คือข้าศึกของจิตก็คือหนึ่งราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นต้นซึ่งเป็นรากเหง้าใหญ่ บริวารของเขาจะมาท่าไหนเราก็รู้เราคอยระมัดระวัง ถ้าเขาจะเข้าประตูเราก็โจมตีก่อน อย่างน้อยที่สุดเราจะเผลอบ้างก็นิดหน่อยเท่านั้น เราอาจจะเพลียงพลับกับข้าเพลียงพล้ำกับข้าศึกแต่เราไม่ถึงตายข้อนี้มีประมาณชั้นใด ใจของเราถ้าทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คำว่าสมาธิก็ได้แก่ทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นเอง สติแปลว่านึกไว้ว่าเวลานี้เราจะทำอะไร เราจะคิดถึงเรื่องอะไร สัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำแล้วหรือยังถูกต้องไหม